สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาขึ้นเรือนะคะ จาก oslo ข้ามไป copenhagen กัน
จากคลิปที่แล้วนะคะที่โดน TikTok เตือนนะคะ เนื่องจากถ่ายติดปี๊บของรูปปั้นเสือนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ท่าเรือของเมือง oslo เพื่อที่จะขึ้นเรือนะคะข้ามคืนไปที่ copenhagen โดยเรือที่เราขึ้นเนี่ยคือเรือของ DFS เป็น Seaway เรานะคะเผื่อเวลาในการขึ้นเรือเนี่ยให้มาถึงก่อนเวลาเรือออกประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องทำการเช็คอินต่างๆ นานาด้วยเนี่ยอย่างตอนนี้คือจะมากดที่ตู้แล้วมันกดไม่ได้สุดท้ายคือต้องไปหาพนักงานอยู่ดี พอได้ตั๋วมาแล้วนะคะ วิธีการก็คือคล้ายๆสนามบินเลย คือเอาตั๋วผ่านตมแล้วค่อยเดินไปขึ้นเรือนะคะ ช่วงที่เรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ off season นิดนึงคนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เดินตามหาห้องนะคะ โดยห้องที่จุงเลือกวันนี้เนี่ยเป็น Commodore Sea View นะคะ ก็คือจะรวมอาหารเช้า แล้วก็ห้องพักขนาด 2 คนมีห้องน้ำในตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 200 ยูโร
แบบ กระจุ่มกระจิ๋มมาก อันนี้คือ shower อ่ะได้อยู่
นอกจากนี้นะคะก็จะมีน้ำกับไวน์ให้ 2 ขวดนะคะ เป็น Welcome Drink พอเก็บของเสร็จนะคะ เราก็เดินออกมาสำรวจเรือกัน มันก็จะมีหลายโซนนะคะ โซนห้องพัก โซนรีสอร์ทบาร์หรือว่าเป็นโซนช้อปปิ้ง แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะยังไม่เปิดทำการนะคะ จะเปิดต่อเมื่อเรือออกเท่านั้น เราก็เลยเดินเล่นเดินไปเรื่อยพยายามหาทางขึ้นไปชั้นดาดฟ้า
ตอนนี้ในสุดฉันก็ขึ้นมาจนถึงข้างบนจนได้กว่าจะหาเจอ เอ้ย
Pile. Selve udgangene er mærket.
4 โมงนะคะก็ได้เวลาเรือออกโบกมือ bye bye oslo นะคะ เสียดายนิดนึงยังไม่มีเวลาเที่ยว oslo เท่าไหร่เลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้เนาะ ทีเด็ดของการเดินทางด้วยเรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราเรือออกเนี่ยเราจะสามารถมองวิวข้างทางได้ก็จะเป็นฟยอร์ดข้างทาง คือบอกเลยว่าสวยมากแต่แนะนำนะคะ อากาศมันหนาวมากเพราะฉะนั้นใส่เสื้อผ้าหนาๆนิดนึง ดูวิวไปได้สักพักนะคะ ได้ยินเสียงคนกรีดกรายมาจากท้ายเรือก็คือเดินไปดู คือมันมีเรือเล็กนะคะ วิ่งมาแล้วเหมือนพยายามจะโต้คลื่นอะไรเงี้ยเหมือนอาจจะเป็นกิจกรรมของเขาท้าทาย adventure อย่างงี้มันก็ดูน่าสนุกดีนะคะเหรอวะ จุงนะอยู่ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกยันพระจันทร์ขึ้นก็คืออยู่จนหน้าชาได้วิวสวยๆแบบนี้คือถ่าย MV อะไรอย่างงี้ Oslo Twilight Kiss Me Under the Moonlit Floor หลังจากนั้นนะคะก็ได้ลงเวลามาช้อปปิ้งนะคะก็คือเดินซื้อของใน Duty Free คือฉ่ำบอกเลยว่าของเนี่ยราคาค่อนข้างถูก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้เป็น KitKat นอร์เวย์นะคะคือเหมือน KitKat มากแต่เป็นยี่ห้อนอร์เวย์แล้วเรานะคะก็ไปดินเนอร์กันที่ร้าน 7C คือมันมีร้านอาหารหลายร้านเนอะเลือกได้ตามสบายแต่เราเลือกร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะก็จะมีอาหารต่างๆ ก็จะเน้นอาหารฝรั่งเนอะอาหารทะเล อาหารค่อนข้างหลากหลายอยู่นะคะ แต่รสชาติก็คือเหมือนอาหารแบบโรงแรมทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย
จากนั้นแน่นอนนะคะ เราก็ต้องมานั่งดื่มกันจริงๆร้านดื่มเนี่ยมีหลายร้านมากถ้าใครจะไปแบบ dance เป็นผับก็มีหรือจะเป็นบาร์ถ้าเกิดในช่วงอากาศดีๆเนี่ยสามารถขึ้นไปนั่งดื่มบนดาดฟ้าได้แต่ตอนนี้มันหนาวไม่มีใครเขานั่งกันเนาะ จากนั้นนะคะก็ได้เวลากลับบ้านเนาะกลับบ้านเลยกลับห้องมาพักผ่อนเตรียมนอนนะครับมาร์กหน้าบอกเลยว่ายมมากมีใครเป็นเหมือนกันไหมพอวันใกล้ๆจะจบทริปคือมันเหนื่อยมาก คืนนั้นก็คือหลับสนิทเป็นตายตื่นมาเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะกับควันที่สดใสหรือเปล่าไม่รู้นะมองออกไปนอกหน้าต่างตอนนี้ก็คือเวิ้งว้างมากมีแต่ทะเลไม่เห็นอะไรเลย ก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ลุกไปกินข้าวเช้า ซึ่งอันนี้รวมอยู่ในค่าห้องแล้วนะคะ ก็เป็นอาหารเช้าโรงแรมเนอะอารมณ์ประมาณนั้น ห้องอาหารนะคะจะมีหน้าต่างยาวเลยก็คือวิวจึ้งมากแต่อย่ามองออกไปเยอะนะคะเพราะมันจะ motion sickness คือเป็นมาแล้วค่ะเกือบอ้วกนะ กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะก็กลับมาเก็บของเหลือเวลาอีกชั่วโมงนึงเขาก็ประกาศว่าให้เตรียมตัวได้แล้ว เพราะว่าใกล้เวลาจะเข้าเทียบท่าแล้วนะคะ มองออกไปนอกหน้าต่างนี่ก็คือเริ่มเป็นเขตของเดนมาร์กแล้วก็จะเห็นกังหันลมเห็นเมืองเห็นอะไรอย่างนี้แล้วก่อนเข้าเทียบท่านะคะก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าไปถ่ายรูปชมวิวอะไรอย่างนี้นิดนึงได้มาบรรยากาศเป็นประมาณนี้นะคะบอกเลยว่าเห็นแอคอย่างนั้นคือหน้าชามากหนาว แล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับพอเรือมันใกล้เข้าเทียบท่าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นธงเดนมาร์กแกดูสิอ่ะแล้วตอนนั้นก็คือมองไปก็คือเป็นวิวท่าที่เราจะเข้าไปเทียบนะคะ พอเรือเทียบท่าเสร็จก็คือลากกระเป๋าลงได้เลย ไม่มีการตรวจคนเข้าเมืองอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราบินมาจากในประเทศเชงเก้นด้วยกันนะคะ เมื่อเทียบท่าแล้วนะคะ เราก็เลือกวิธีเข้าเมืองได้ตามสบายเลย ส่วนจงเนี่ยเลือกขึ้นเป็น shuttle bus ของเรือนะคะ ไปลงที่สถานีเซ็นทรัลแล้วก็ขึ้นรถต่อไปที่โรงแรม เดี๋ยวก็จะมารีวิวต่อใน part ของการเที่ยว copenhagen ต่อในคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมถ้าเกิดใครอยากติดตามต่อคือกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ